Five, four, three, two, one.
Hey boy.
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กชายตาต้ากับเด็กหญิงแพมเพิร์สด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้ออะไรคะเด็กหญิงแพมเพิร์ส
ในหัวข้อขบวนการชาตินิยมในอินโดนีเซียใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ก็วันนี้ครูนะคะติดธุระนะคะครูก็จะให้นักเรียนดูวิดีทัศน์นะคะในหัวข้อขบวนการชาตินิยมในอินโดนีเซียนะคะครูก็จะแบ่งหัวข้อนะคะไว้สามหัวข้อนะคะก็หัวข้อแรกนะคะก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดขบวนการชาตินิยมในอินโดนีเซียนะคะ หัวข้อที่สองนะคะลักษณะขบวนการชาตินิยมและการก่อเกิดพรรคคอมมิวนิสต์นะคะและหัวข้อที่สามนะคะการเข้ายึดครองอินโดนีเซียของญี่ปุ่นและการได้รับเอกราชนะคะแล้วเราก็จะมาดูศึกษาหัวข้อนะคะประธาประธานาธิบดีนะคะซูการโนนะคะก็ครูก็จะเปิดให้ดูในวิดีทัศน์ในทีวีนะคะแล้วก็ไปดูกันเลยเนาะแล้วก็ทำรายงานส่งครูนะคะ
มีสาเหตุของการเกิดขบวนการดังนี้ หนึ่ง ดัตช์เข้ามาปกครองอินโดนีเซีย ดัตช์พยายามแยกตัวจากคนพื้นเมืองโดยถือว่าคนละชั้นกัน ไม่สนใจที่จะยกระดับฐานะทางสังคมและความเป็นอยู่ให้เท่าเทียมกับชาวฮอลันดา สอง ไม่สนใจที่จะส่งเสริมการศึกษาของคนพื้นเมือง เพราะถือว่าจะทำให้ปกครองยาก ระบบการศึกษาที่จัดตั้งขึ้นก็จำกัดโดยเฉพาะคนยุโรป สาม การที่ดัตช์นำนโยบาย นำใช้โดยบังคับคนพื้นเมืองผ่านสุลต่านทำให้คนพื้นเมืองไม่พอใจ และนำนโยบายจริยธรรมมาใช้เพื่อแก้ไขสภาพสังคม และความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น สี่ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ป่าไม้ และเหมืองแร่ พัฒนาการคมนาคม สร้างทางรถไฟ โทรเลข และโทรศัพท์ติดต่อกันอย่างทั่วถึงในหมู่เกาะ ทำให้ประชาชนรวมตัวกันได้มากกว่า ห้า การปกครองอาณานิคมของอังกฤษในแหลมมาลายู อังกฤษให้ความคุ้มครองสิทธิชาวมาเล และดำรงรักษาขนบธรรมเนียมของมาเล หก อิทธิพลภายนอกประเทศ ความคิดเรื่องเสรีนิยม และสังคมนิยมแพร่หลายในยุโรปเวลานั้น ลักษณะขบวนการชาตินิยมและการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เกิดกระบวนการชาตินิยมกลุ่มแรกคือ บอดี้ยูทูโม เป็นการรวมกลุ่มของชาวนา นักศึกษา ข้าราชการ และผู้ดีเก่า มีการจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรม การศึกษาเศรษฐกิจคนพื้นเมือง โดยไม่ยุ่งทางการเมือง ขบวนการต่อมาคือ เซริเคตอิสลาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า โดยมีการค้าขายผ้าสลงชวา ซึ่งมีพวกพ่อค้าชาวจีนและพ่อค้าชาวต่างชาติเข้ามาแย่งทำการค้า ในปีต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม มีนักหนังสือพิมพ์ของฮอลันดาเดินทางเข้ามาในอินโดนีเซีย เขามีชื่อว่าเฮนดริก สมิธลิฟ เขาเป็นสมาชิกพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตย เขาได้เกิดความขัดแย้งในสมาชิกของเขา เขาจึงหันมาจัดตั้งพรรคใหม่ขึ้น ชื่อพรรคว่าพรรคสังคมนิยมหรือ ไอ เอส ดี บี เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดความเสมอภาคทางสังคม เขาได้ใช้เศรษฐกิจอิสลามเป็นเครื่องมือเพื่อจะได้มีสมาชิก พรรคมากขึ้น สมิธลิฟได้เดินทางไปในที่ต่างๆ เพื่อไปเผยแพร่เรื่องความเป็นสังคมนิยม ควบคู่ไปกับปลูกฝังชาตินิยมไปด้วย มีผู้นำอินโดนีเซียเลื่อมใสในอุดมการณ์สมิธลิฟที่สำคัญสามคน หนึ่งในนั้นมีนายไซมวน เป็นหัวหน้ากรรมกร เขาได้นำอุดมการณ์ไปบอกกับลูกน้องเขา ทำให้กรรมกรเลื่อมใสมาก จึงทำให้ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จึงเปลี่ยน ไอ เอส ดี บี เป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งหมู่เกาะอินโดนีเซียตะวันออก หรือ พี เค ไอ ในเวลาต่อมาพรรค พี เค ไอ ได้แยกตัวออกจากเซริเคตอิสลาม เพราะมีการลงมติไม่ไว้วางใจพรรค พี เค ไอ เพราะพรรค พี เค ไอ มีนโยบายต่อต้านอิสลาม ต่อมาพวกคอมมิวนิสต์ได้ก่อการปฏิวัติครั้งใหญ่ขึ้นในเดือนกันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบเจ็ด โดยอัลเมนวุสโซ รัฐบาลฮอลันดาสามารถปราบได้อย่างราบคาบทำให้ พี เค ไอ ล้มลง จึงมีพรรคใหม่เกิดขึ้นคือพรรค พี เอ็น ไอ ภายใต้การปกครองของผู้นำซูการโน ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ พรรค พี เอ็น ไอ ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมาก เพราะมีการโจมตีกับรัฐบาลฮอลันดาควบคู่ไปกับการดำเนินงานต่างๆ ดังนั้นรัฐจึงจับซูการโนยุบพรรคทำให้พรรค พี เค ไอ ซึ่งมีบทบาทขึ้นมาใหม่ การเข้ายึดครองอินโดนีเซียของญี่ปุ่นและการได้รับเอกราช ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น และญี่ปุ่นได้โจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ตลอดจนโจมตีอาณานิคมของอังกฤษและฮอลันดา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระยะต้นของสงครามญี่ปุ่น ได้โฆษณาแผนการมหาเอเชียบูรพา ซึ่งมีคำขวัญว่า เอเชียเพื่อชาวเอเชีย ชาวอินโดนีเซียมีการตื่นตัวเป็นอย่างมาก เป็นผลมาจากญี่ปุ่นสัญญาจะให้เอกราชแก่อินโดนีเซีย โดยญี่ปุ่นเสนอองค์การไฮโฮ โดยนำชาวอินโดนีเซีย ฝึกอาวุธเป็นอาสาสมัคร ซึ่งต่อมากลายเป็นต่อต้านญี่ปุ่นเอง เพราะการที่ญี่ปุ่นยืนยันที่จะให้จักรพรรดิของญี่ปุ่นอยู่ในฐานะเป็นผู้สืบต่อของพระอัลเลาะห์ในศาสนาอิสลาม ทำให้ชาวอินโดนีเซีย ผู้นับถือพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าองค์เดียวไม่ยอมรับ จึงปฏิเสธที่จะสนับสนุนญี่ปุ่น การที่ญี่ปุ่นต้องการให้คนอินโดนีเซียจงรักภักดีต่อญี่ปุ่นและจักรพรรดิญี่ปุ่น โดยยอมรับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ชาวอินโดนีเซียไม่พอใจที่ญี่ปุ่นพยายามจะยกเลิกใช้ตัวอักษรอาหรับิก และหันมาใช้อักษรญี่ปุ่นแทน และบังคับใช้แรงงานประชาชน และความต้องการข้าวจากอินโดนีเซียในการสนับสนุนสงคราม ดังนั้นปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อมีการรวมตัวกันต่อต้านญี่ปุ่น ก็มีกลุ่มอิสลาม กลุ่มมาร์กซิสต์ กลุ่มซูการโน และฮัตตา โดยซูการโนได้ประกาศหลักปัญจศีล หลักปัญจศีลมีทั้งหมด ห้า ข้อ หนึ่ง นับถือพระเจ้าสูงสุดหนึ่งเดียว สอง เป็นมนุษย์ที่เจริญและเที่ยงธรรม สาม ความเป็นเอกภาพของอินโดนีเซีย สี่ อำนาจอธิปไตยของปวงชน ซึ่งบริหารโดยนโยบาย ทรงปัญญาที่มีมาจากการใคร่ครวญและเห็นพ้องกัน ห้า ความยุติธรรมทางสังคมต่อชาวอินโดนีเซียทั้งมวล ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นได้ยอมให้มีการจัดตั้งกรรมการ โดยมีซูการโนเป็นประธาน และฮัตตาเป็นรองประธาน จากการประชุมที่ไซงอน โดยจะให้เอกราชแก่อินโดนีเซีย ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง อินโดนีเซียได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น ประเทศได้ตกอยู่ในภาวะยากเข็ญ เกิดการเรียกร้องเสรีภาพและเอกราชในการปกครองตนเองทั่วอินโดนีเซีย บุคคลที่มีความสำคัญในการเรียกร้องเอกราชคือ ดอกเตอร์ซูการโน และดอกเตอร์โมฮัมหมัด ฮัตตา